การทำแบบสปาเกตตี้อย่างเงี้ยถ้ามันได้เส้นที่เป็น al dente หน่อยมันก็จะอร่อยนะพี่นะนี่ยาวมากนะครับไม่มีขาดเลยนั่นแหละเคล็ดลับที่ผมบอกแค่นั้นเองแล้วรสชาติยังไงก็ถูกปากเพราะมัน เมนูนี้ง่ายและอร่อยมาม่าผัดปลาสลิดในแบบสปาเกตตี้รสชาติอะไรก็ได้แต่ว่าผมเป็นคนชอบรสนี้ไวๆเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่พี่ชอบ นะครับเอามาแช่น้ำเปล่า น้ำอุณหภูมิปกตินี่คือเคล็ดลับที่หนึ่ง มีพริกชี้ฟ้าแห้งผมกินไม่เผ็ดมากผมใช้พริกชี้ฟ้าแห้งใครชอบเผ็ดใช้พริกขี้หนูแห้งกระเทียมเป็นกระเทียมจีนกลีบใหญ่ครับสิ่งที่ต้องมีคือปลาสลิดกรอบหรือใครจะใช้ปลาสลิดธรรมดาก็ได้แต่แบบกรอบจะอร่อยกว่าในสปาเกตตี้แบบอิตาเลียนแท้ๆเนี่ยพวกสปาเกตตี้น้ำมันมะกอกเนี่ยเขาจะใส่ตัวที่เรียกว่ามะเขือเทศอบแห้งมันจะเป็นตัวที่ให้รสหวานเพราะในสปาเกตตี้จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ใส่น้ำตาล ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเครื่องปรุงประเภทความหวานนะจะมีแค่เนยมีแค่เกลือครับพี่ให้ดูนะ
ชอบฉันตรง
สวัสดีครับเชฟ
เอาปากกามา
ไหนว่าเชฟว่าไงครับโอเคไหมครับเชฟ
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
เห็นไหมครับนี่แช่ในน้ำอุณหภูมิปกติจนเส้นมันแยกออกจากกัน ถ้าพี่ทำแบบนี้พี่ผัดมาม่าไม่ว่าจะผัดแบบผมวันนี้หรือจะผัดแบบผัดซีอิ๊วแบบผัดขี้เมาแบบผัดกะเพราแบบอะไรก็ตามเส้นพี่จะไม่เละครับน้ำมันที่เขาให้มาในซองไวๆนี่แหละพี่นะอย่าไปทิ้ง นะครับใส่ลงไปเลยง่ายๆพริกแห้งกับกระเทียม พริกแห้งใช้พริกเม็ดใหญ่นะครับเอาหอมไม่ได้เอาเผ็ดคนอิตาลีไม่ได้กินเผ็ดนะครับพี่ๆ
Okay.
ขอเติมน้ำมันนิดนึงมันอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับจานผัด ผัดให้หอมก่อนแต่ว่าอย่าให้เกรียมมากนะครับเพราะเดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยแล้วมันจะเกรียมเกินแต่ผัดให้หอมก่อนเส้นเนี่ยมันจะติดน้ำนิดๆพี่ไม่ต้องเสด็จเดี๋ยวโดนกระทะแล้วมันแห้งเอง ให้มันมีความชื้นหน่อยๆมันจะได้ทำให้เส้นนุ่มถ้ามันไม่มีความชื้นเลยอ่ะพี่อาจจะต้องพรมพรมน้ำมันหน่อยนะเนี่ยแบบเนี้ย
Okay.
พรมน้ำนิดนึง ถ้าไม่พรมน้ำเลยเดี๋ยวเส้นมันจะแข็งเกินไป พี่ลองชิมดูได้นะครับถ้าพี่รู้สึกว่าเส้นมันแข็งเกินไปเนี่ยให้พรมน้ำลงไปหน่อย นะครับ อ่าอย่าใส่น้ำเยอะเราไม่ได้กินต้มเราแค่พรมให้ไอ้น้ำมันทำให้เส้นมันนุ่มแต่ว่าเส้นพี่จะไม่เละหรอกเพราะพี่ไม่ได้ลวก ง่ายๆครับปลาสลิดครับลง มะเขือเทศก็ใส่ลงไปเลยครับพี่อาจจะฉีกนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสง่ายๆเลยพี่ผงไวๆนี่แหละถ้าพี่จะปรุงเองก็แค่เกลือแต่พี่ผมแนะนำว่าอย่าใส่หมด เพราะปกติผงที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้เรากินกับแบบน้ำถ้าเรากินแบบแห้งแล้วพี่ใส่หมดมันจะเค็มเหมือนสปาเกตตี้เลยแต่ใช้เส้นมาม่า ชิมดูนิดนึงนะครับพี่เมื่อกี้ผมใช้เล็บจิกดูผมจะรู้ว่าเส้นมันสุกหรือยัง นะครับถ้าพี่แบบไม่ชัวร์พี่ก็ชิมเลย
Okay.
นะครับพี่แบบเนี้ยเหมือนอาหารอิตาเลียนเลยอ่ะก็ลงใบโหระพาแบบสุดท้ายครับ เสร็จแล้วพี่ เอาเส้นลงไปก่อนครับพี่ นี่ พี่ดูนะที่ผมบอกว่าเส้นผมไม่เละไม่ขาดอ่ะจริงไหมพี่ดูด้วยตาแล้วกัน การทำแบบสปาเกตตี้อย่างเงี้ยถ้ามันได้เส้นที่เป็นอังเดลเต้หน่อยมันก็จะอร่อยนะพี่นะ แล้วก็เอาเครื่องลงไปครับพี่พี่ดูเส้นน่ะไม่มีขาดเลยเนี่ย นะ เห็นไหมดูสิปกติพี่ผัดมาม่าเส้นเป็นแบบนี้ไหม